หลังจาก The Walking Dead Season 11 ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้ จบตอนที่ 16 ไป และยังเหลืออีก 8 ตอนย่อยที่กำลังจะกลับมาฉายในกลางปีนี้ ทาง The Walking Dead ได้ปล่อยตัวอย่างโปรโมทของ part C ซึ่งเป็น part สุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วครับ เราจะได้รู้เรื่องราวหลังจากที่แลนนั้นทำการยึดเมืองทั้ง 3 เมืองไว้ และทำสงครามกับแม็กกี้ในตอนที่ผ่านมา เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูตัวอย่างของ The Walking Dead Season 11 Part C กันนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้าง โดยความยาวของวิดีโอที่ถูกปล่อยมานั้นมีความยาวอยู่ที่ 30 วินาที ถึงมันจะไม่มาก แต่ก็พอที่เราจะสามารถเดาเนื้อหากันได้ ว่าเนื้อเรื่องจะมีทิศทางไปทางไหน แต่ขอเตือนก่อนนะครับ ใครที่ยังดู The Walking Dead ตอนที่ผ่านๆมายังไม่ครบ กลับไปดูก่อนนะครับ ข้อสังเกตในฉากแรก ฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว เราก็เคยเห็นพวกมันมาก่อน ในตอนที่ 14 ตอนที่เดริลกับโรซิต้าเข้าไปเอาเงินในบ้านร้างมาให้กับเซบาสเตียน และในตอนนั้นทหารคอมมอนเวลก็ได้บอกเดริลกับโรซิต้าว่ามีฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่อยู่อีกฝั่งของเมือง แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นฝูงนี้ ในตอนนี้เราจะเห็นว่าพวกมันกำลังเคลื่อนพลมุ่งไปที่ไหนสักแห่ง แต่ก็มีแนวโน้มที่พวกมันจะมุ่งหน้าไปที่เมืองคอมมอนเวลนะครับ เพราะว่าในฉากก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นทุ่งหญ้าแบบนี้ที่อยู่ใกล้ๆเมืองคอมมอนเวลเหมือนกัน ข้อสังเกตที่ 2 ทหารคอมมอนเวลกำลังตามล่าบางสิ่ง เราจะเห็นว่าพวกเขาเข้าไปสำรวจพื้นที่รกร้าง ซึ่งพื้นที่นี้ก็มีซากซอมบี้อยู่ด้วย ในสถานการณ์นี้มีแนวโน้มที่พวกเขากำลังออกตามล่าตัวพวกแม็กกี้อยู่ เพราะในฉากถัดมาเราจะเห็นแม็กกี้กับแดริลที่กำลังแอบพวกทหารคอมมอนเวลอยู่ และที่มือของแดริลนั้นก็มีปืนทหารคอมมอนเวลอยู่ด้วย ซึ่งเขาก็ได้มาจากการฆ่าหน่วยค้นหาในตอนที่ 16 นั่นเองครับ พวกเขาเหมือนจะมีแผนการบางอย่างที่จะเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของพวกเขาในเมืองคอมมอนเวล ข้อสังเกตที่ 3 แครอที่กำลังแอบชีราหรือสเตฟานีตัวปลอม จากตัวอย่างตอนที่ 17 ที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ มีเหตุการณ์ประท้วงเกิดขึ้นในเมืองคอมมอนเวล ผู้คนได้ออกมาเรียกร้องกันตามท้องถนน เราจะเห็นว่า แครอได้บอกให้จูดิตกับพวกเด็กๆอยู่เงียบๆและมีแนวโน้มที่ชีล่าจะได้รับคำสั่งจากแลนให้ตามมาเก็บครอบครัวของแม็กกี้เราจะได้เห็นเธอกับโรมันคาฮูดซึ่งเป็นลูกน้องของแลนกำลังตามหาคนที่เกี่ยวข้องกับแม็กกี้และอาจจะรวมไปถึงเจอรี่อีกด้วยที่เขาได้พาพวกเด็กๆออกมา ข้อสังเกตที่ 4 เมอร์เซอร์กำลังทำการสอบสวนนีแกน เมอร์เซอร์ถามนีแกนว่าใครส่งคุณมาก่อนที่นีแกนจะตอบว่าคุณก็รู้ว่าใครส่งผมมาเหมือนกับว่าพวกแม็กกี้นั้นมีแผนการบางอย่างที่ส่งนีแกนเข้ามาในเมืองคอมมอนเวลซึ่งนีแกนก็น่าจะพูดโน้มน้าวให้เมอร์เซอร์เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งเขาก็เป็นได้ครับ ข้อสังเกตที่ 5 เอซิเคียวกับปรินเซสได้ถูกจับตัวไปซึ่งพวกเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ประท้วงก่อนที่เราจะได้เห็นยูจีนกับโรซิต้ากอดกันพวกเขาอาจจะรู้สึกกลัวพาเมล่าเพราะว่าเธอนั้นมีอำนาจอย่างมากในเมืองนี้และบางทีพาเมล่านั้นอาจจะรู้ตัวคนที่นำข่าวไปปล่อยแล้วก็ได้ทำให้พวกเขารู้สึกถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น ข้อสังเกตที่ 6 แอรอนถูกจับตัวไปดูเหมือนว่าตอนนี้สีหน้าของเขาหวาดกลัวอย่างมากหลังจากที่เขาแกเบรียลและเดริลร่วมกันหักหลังคอมมอนเวลอาจจะทำให้เขาถูกจับตัวมาเป็นตัวล่อแม็กกี้ซึ่งในภาพต่อมาเราจะเห็นว่ามีใครบางคนกำลังทำการต่อสู้กับซอมบี้อยู่และมีแนวโน้มอย่างมากที่จะเป็นแม็กกี้สังเกตจากเสื้อหนังสีน้ำตาลของเธอนั้นมันเป็นเสื้อตัวเดียวกันที่แม็กกี้นั้นสวมใส่อยู่ ข้อสังเกตที่ 7 แดริลพบปืนซึ่งปืนนี้ก็เป็นปืนลูกโม่และเป็น Easter egg ที่ปืนนี้คล้ายกับปืนของริกและมันอาจจะทำให้แดริลรู้ว่าตอนนี้ริกยังไม่ตาย ข้อสังเกตสุดท้ายแลนที่ตัวเขาเต็มไปด้วยเลือดจากตอนที่ผ่านมานั้นเราจะเห็นว่าแลนเสี่ยงโชคกับเหรียญของเขาและใน part ต่อไปโชคชะตาอาจจะทำให้เขาถึงฆาตและเขาอาจจะแพ้สงครามกับกลุ่มแม็กกี้ก็ได้ครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างกับ 8 ข้อสังเกตซึ่งข้อมูลที่กล่าวมานั้นเป็นการประเมินแนวโน้มเฉยๆนะครับยังไงแล้วเราก็ไปติดตามกันต่อใน part C ที่จะฉายกลางปีนี้นะครับถ้าใครมีข้อเสนอแนะสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนะครับเอาละแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ